ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Identity V และวันนี้เราอยู่กับ skin ใหม่อย่างราตรีลางเรือนของเกอิชานั่นเอง บอกได้เลยว่าเป็น skin ที่ สวยและเป็นคุณนายมากๆ skin นี้สำหรับเกอิชานะครับ ดูความ detail ของมัน นี่ รับดอกไม้ด้วยพัด สวยๆนะ แล้วก็ ที่ว่าไม่ได้เลย iconic ของ skin นี้คือ ขาไก่ของเจ๊แกนั่นเอง ตอนแรกก็คิดตอนที่มันเห็นภาพเราก็คิดว่า เอ้ย อาจจะมีสองขาหรือเปล่า สรุปมีขาเดียว มีขาเดียวจริงๆ แล้วเป็นขาสามแง่งเหมือนขาไก่อะ แต่เป็นว่าถ้ายังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวเราไปรีวิว skin นี้กันนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่น skin นี้กันเลยดีกว่านะครับไป มากันที่ตาแรกกับสวนสนุกทานแสงจันทร์ โอ้ย เล่นเกชาครั้งล่าสุด เอ๊ะ นั่น ซ้ายอยู่ตรงนี้ มันต้องมีคนละวะ เคาะขนาดนี้ ไม่ได้เล่นเกชานานมาก แล้วก็ไม่รู้ว่า จะตีโดนไหม เพราะว่าระยะตีเกชาก็แอบสั้นอยู่นะ เอ้ย หูขึ้น นั่นไงนักสำรวจ แต่ป๊อกแป๊กน่าอยู่ฝั่งนี้แหละ แต่ว่าเจอนักสำรวจก่อนไม่เป็นไร เอานักสำรวจก่อนก็ได้นะ เพราะนักสำรวจก็ ค่อนข้างจะอันตรายอยู่ถ้ามันย่อตัวเพราะว่ามันก็ไม่ เห็นรอยเท้าเนาะใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดที่ปรับมานะโดนไปก่อนหนึ่งแผล เฮ้ย โอเค สไลด์ลงมาแล้ว รีบสไลด์จังเลยพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม ข้ามมา ข้ามมา นั่นแหละ สวย ไปหนึ่งที นะ แล้วก็ประดับเอฟเฟกต์สวยนะ ชอบนะ ถูกใจ ไป นั่งกันไปก่อนเลยรอบนี้ ปึ๊บ เราตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ เอาล่ะ ไหนดูเครื่องสิ ตรงนั้น น่าจะปอกแป๊ก แล้วก็ตรงนี้ใครเอ่ย หูขึ้น ใครอะ เครื่องกลเหรอ โอเค ช่างเครื่องกล มา แจกแผลไปก่อนเลยหนึ่งที นี่ เอาล่ะ นักสำรวจ ตอนนี้คงต้องให้ เอ้ย เรียบร้อย แจกแผลไปอีกหนึ่งรอบ นักสำรวจ ปล่อยไว้ไม่ได้จริงๆ เพราะว่ายิ่งมีคนตาถั่วอยู่ ถ้ามันย่อตัวเล็กขึ้นมาแล้วเนี่ย น่าจะหายไปเลย น่าจะหาไม่เจออีกเลย เพราะฉะนั้นนั่งลงไป เอาละ เอาละ ตรงนั้นใครปั่นเอ่ย มีไหม ไม่มี เอ๊ะ กลับไปลากคุณนายก่อน ผมดำสวย หมวกก็สวย สวยหมดเลย เอาละ ปอกแป๊ก ช่วยเปล่า ช่วยเปล่า อี ให้แผลไปก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวเราซ้ำ สำรวจให้ตายเลยก็ได้นะ เอาล่ะ จะมาช่วยบล็อกเหรอ จะมาช่วยบล็อกเหรอ เอาแผลไปก่อนเลย1ทีนี่ เอาล่ะ อยู่ตรงนู้น ปึ๊บ อย่า นี่ ระยะวิเศษ ผัดวิเศษ ตีไกล 3 เมตร เป็นผัดยืดหดได้ ยืดบ้างหดบ้าง ตีโดนบ้างไม่โดนบ้าง ไป บ๊ายบาย ไปเจอกันที่คฤหาสน์นะจ๊ะ ส่งกลับคฤหาสน์ไปก่อนเลย1คน แล้วตรงนี้ อีจอย อีจอย อีจอยอยู่นี่แล้วเจ้าของอยู่ไหนวะ อันว่าเราพังอีจอยก่อนละกัน อย่างน้อยก็ให้มันลด 2เครื่องแล้ว หลุมอยู่ตรงนี้ โอเค หลุมอยู่ตรงนี้ เอายังไง มาค่ะ ไม่ข้ามด้วย โอ้โห ไม่เป็นไร เดินไปอย่างสวยๆแบบคุณนาย นะ ร้องเพลงสักนิดนึง เป็นคนชิลๆ เอ้ย ไม่โดน เอาล่ะ เอาล่ะ ลงมา แล้วทำไมเราต้องไล่จ่อยนะ เออ โดนสักที โอ้ย 2เครื่องแล้วจะว่า เอาล่ะ ตรงนั้นมีคนปั่น เห็นสั่นแวบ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  มันข้ามไปได้ไหมนะ ผีเสื้อ ไม่ได้เหรอ เอา โอเค ไม่ได้ เอาไปตรงนู้นก็ได้ อ้อมเอาก็ได้ เอาล่ะ แล้วตรงนู้นก็จะมี ตรงนี้ใครเอ่ย ตรงนี้ ทนาย โอเค ทนาย โอ้ย โอ้ย ไหนไงตาบอด เจอแล้วตาบอด หมา เนี่ย ปั่นกันเร็วเหลือเกิน คนพวกนี้ เอาตัวปั่นมาสิ ตัวมันก็ปั่น ฉ่ำเลยสิ โอ้ย ตาบอดมันเอานะ ตาบอดมันเอานะ เอาละ นี่ จบ จุดไหม จุด ยังไม่จุด โอเค งั้นเครื่องที่น่าจะจุดก็น่าจะอยู่ฝั่งสะพานนะ เพราะเครื่องนั้นน่าจะปั่นใกล้เสร็จแล้วแหละ ที่ใกล้สุดๆเลยอะ ไป นั่งลงไปก่อนนะตาบอดนะ มันเฟสแรกซะด้วย เอาล่ะ มีใครจะมาช่วยตาบอดไหม มีไหมมีไหมมีไหม หูขึ้นแสดงว่ามีอยู่ไหนวะ นี่ไง เอาล่ะ อึ๊บ โอ้ เอา โอ้ยติดเสาบ้า เอาล่ะอ้าวแล้วจุดเลยอย่างนี้แล้วจุดเลยอย่างนี้ ยังไง ยังไงตาบอด โอเครถไฟออกสถานีไปแล้ว งั้นขอเสมอก็ได้อะข้ามมา นั่นแหละสวย ดูงี้น่าจะเก็บบิงไม่ก็เก็บ teleport ไปดีกว่าไม่น่าบิงเอาตาบอดรอบนั้นเลย ไม่เป็นไรสองคนก็สองคนนั่งไป ส่งกลับคฤหาสน์ไปอีกหนึ่ง สวยๆ นะ เอาละ น่าจะออกกันหมดนะฝั่งนั้น สถานี2ปิด โอ้ยพุงติดอีกแล้ว อ่าฮะ เดินไปดีกว่า ทนาย ไม่ออกจริงเออ ออกเถอะ ออกเถอะ ออกนี่ สวย ชุดนี้ก็สวย มาตานี้กับ แมป ความทรงจำของดีโอเนาะแล้วตรงนี้มีหูขึ้นน่าจะมีคนอยู่นะ อ้าวเจอหมอก่อนเอาไปหนึ่งแผลนี่ นะ ไปไหนไปไหนคุณหมอ หมอเสื้อเหลืองมาเร็ว ลอยเท้าไปตรงนู้น พุ่งตามไปหนึ่งที เอาล่ะไปไหนวะ อ๋อ เอาล่ะจะวนใช่ไหมเอาไงเอาไงเราจะยืนฉีดอัดหน้าเลย อ้าว นี่ เอาไปก่อนหนึ่งแผลแล้วตรงนั้นเก๋เก๋เอาไงเก๋ ไป เข้าหลุมไป พังไปก่อนหนึ่งที มา โอ้โหแล้วห้องใต้ดินอยู่ตรงนี้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยสิจ้า หวานเจี๊ยบเลยอย่างนี้ ไปลงมาเป็นหน่อไม้กันดีกว่า รอบนี้ เฮ้ยนั่งไปก่อนนะเดี๋ยวพาเพื่อนมานั่งด้วยรอแป๊บ ตรงนั้นเปิดวาร์ปใหญ่แล้วใครมา โอเคแพท โอ้ตรงนั้นมีเก๋เอาล่ะ มันจะมีคนขึ้นมาใน3 2 1มันขึ้นมาจริงด้วยนี่ ไป เรากลับไปนั่งลง เอ๊ะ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 จะรอ เห็นนะ เห็นนะ จะรอสาบนะ เอาไง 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 จะสาบหรอ ไม่ให้จ้า ไม่ให้จ้า เอาล่ะ คนสาบก็ล้มไปแล้ว เราลงข้างล่างกันเถอะ ไป นั่งลงไป แล้วก็แปะผีเสื้อไปนิดนึง มา นักบวช เอ้ย แม่มดสาวมา ชึบ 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 นั่งลงไปอีกคน อ้าว ช่วยสอง ช่วยสองอย่างนี้ หมอ โอ้ย นักบวชหญิงล้ม อุ้ย สาบสาม สาบสามขนาดนี้ แป๊บนึง เดี๋ยวขึ้นไปคิดบัญชีแป๊บนึง มีใครอยู่ข้างล่าง ไม่มีเนาะ โอเค น่าจะขึ้นข้างบนหมดแล้ว อ้าว เอ้ย ทันซะด้วย มาเช็ดหุ่น มาเช็ดหุ่น เอาไง ข้างล่างเอาไง เอาไงอะ ไป นั่งลงไป เอาล่ะ เอาล่ะ อ้าว มาอีกคนนึง มาอีกคนนึงก็ส่งไปคนนึงมันมีประตูขึ้นลงแล้วจ้ะหนู อุ้ย สาบหนึ่งแล้วทำไม หืม มันก็แค่สะกิดเบาๆเท่านั้นแหละ สาบหนึ่งน่ะ โอ้ย เอาล่ะ จะวนกันตรงนี้ อ้าว เอ๊ะ เอ๊ะ มีคนฮิว มีคนฮิว ฮิว อ้าว ฮิวเองไปแล้ว ฮิวเองไปแล้วก็ลงไปอย่างนั้นแหละ โอ้ย ไดฮาร์ดทัน โอเค จบไปอีกหนึ่ง เอาล่ะ ไปแพทลงไปข้างล่าง ลงไปก่อนเลย ถ้านักบวชหญิงรู้เองได้ก็แสดงว่าน่าจะมีหมอขึ้นมาฮิว โอเค ใช่ มีหมอจริงด้วย แล้วตรงนั้นมีประตูวาร์ป แป๊บหนึ่ง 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 ขอพังประตูวาร์ปก่อนนี้ ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ อยู่นี่กันให้หมดนี่แหละ เอาล่ะ เก๋ เก๋เอาไง โอ้ย ทัน ขึ้นมาเปล่า ขึ้นมาเปล่า อ้าว แล้วขึ้นมาจริงด้วย จบ สาบมันมีสาบสะโอ้ยไม่ทันไม่โดนเสียบิงฟรีอีก เฮ้ย เอาไง งี้เอาไง เอาไง โอ้ย มันไปชุบเก๋แล้วโอเค นี่เราจับเก๋นั่งเลยก็ได้มั้งเมื่อกี้ ไม่เป็นไรก็ล้มอยู่ดี ลงไป หนึ่งน้อยแม่มดสาวก็ แป๊บนึงก็ไม่มีสาบแล้วสาบหมดแล้วเพราะฉะนั้นลาก่อนเก๋ ถึงเธอจะไม่เป็นหน่อไม้อยู่ข้างล่างเธอก็ขึ้นฟ้ากับคฤหาสน์ไปแล้วกันนะตีตั๋ว first class ขึ้นไปเลยไป เอาไงหมอหมอจะหิวจริงเหรอข้าม เยี่ยม เอาล่ะ หมอไม่มีแพทเนาะไม่มีใครมารอสาบเนาะ วางไป จุ๋ม เอาล่ะเอาล่ะแถวนี้ไม่น่าไม่มีคนอยู่แล้วแฮะ เอ๊ เครื่องไหนปั่นไหมเนาะ ไม่เห็นเครื่องไหนสั่นเลยเว้ย อ้อ โอเคเครื่องนั้นจุด โอเคใครอะ ใครอะ นักเชิดหุ่นเหรอ นักเชิดหุ่น ได้เลยได้เลยจะวนกันตรงนี้ใช่ไหม ไป เอาไงนักเชิดหุ่น เอ้า อ๋อเดี๋ยวมาตรงนี้ งั้นแสดงว่าประตูนี้เปิดแล้วโอเค เอ้ยดีไม่โดนดีนะพัดหดได้พัดรุ่นนี้หดได้ เอาล่ะอย่าเพิ่งไปกลับมาก่อนกลับมาขอ3คน จบ เอาล่ะแพทมันรอสายไปตรงนั้น เอาไงแพท เอาไง อุ้ยพุงติด บ้า งั้นแพทออกไป มานักเชิดหุ่น นักเชิดหุ่นกลับบ้านนะ เฮ้ยนี่เรียบร้อยเก็บ3อีกตาหนึ่ง แล้วก็ร่างนี้ลืมบอกว่าร่างนี้ชอบความปีกมากปีกตรงหัวสวย สวยเกินสกินนี้ ไป เฮ้ยก็เลยจะสวยขนาดนี้ <laughs>